พอล เมอร์สันกูรูชื่อดังเชื่อว่าอาร์เซน่อลมีโอกาสสูงที่จะคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัคกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลมาร่วมทีมถ้าพวกเขายอมทุ่มเงินแบบจริงจัง อิซัคเป็นหนึ่งในกองหน้าที่โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมและตกเป็นข่าวกับหลายทีมดังซึ่งเมอร์สันมองว่าถ้าปืนใหญ่เอาจริงและกล้าทุ่มเงินดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นสูง มันขึ้นอยู่กับเงินเลยผมไม่รู้จักเด็กคนนี้เป็นการส่วนตัวหรอกนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่เงินอยู่ดีถ้ามีทีมไหนกล้าเสนอเงินก้อนโตให้มันก็ยากที่จะปฏิเสธเมอร์สันกล่าวผ่านสกายสปอร์ต เมอร์สันเชื่อว่าปลายทางของอิซัคมีไม่มากนักเพราะหลายทีมใหญ่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะคว้าตัวเขาได้เขาจะย้ายไปไหนได้ล่ะแมนซิตี้ไม่เอาแน่แมนยูไนเต็ดก็ไม่รู้ว่ามีเงินพอซื้อใครไหมท็อตแนมหรือวิลล่าก็คงไม่ใช่ทางเลือกของเขาเหลือแค่อาร์เซน่อลที่ดูเหมาะสมที่สุดเว้นแต่ว่าเรอัล มาดริดจะเข้ามาแต่พวกเขาก็มีคิลิยัน เอ็มบัปเป้อยู่แล้ว ตอนนี้ขึ้นอยู่กับอิซัคแล้วล่ะว่าเขาอยากย้ายไปอาร์เซน่อลที่มีโอกาสลุ้นแชมป์หรือจะอยู่กับนิวคาสเซิลซึ่งก็อาจจะได้แชมป์สักรายการเหมือนกันมันน่าสนใจนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับกฎการเงินของแต่ละทีมด้วย แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ